ตามมาทำไมเนี่ย
ไม่ได้ตามนะคะ
โต๊ะมีตั้งเยอะแยะไปนั่งโต๊ะอื่นเลยไป
ก็เลิฟเห็นตัวนี้มันว่างเลิฟอยากนั่งตรงนี้ค่ะ
น้ำมาแล้วค่ะ
นี่พี่เรนรู้จักกันด้วยเหรอคะ
ค่ะ
แล้วนัดกันมาเที่ยวเหรอคะ
ไม่ได้นัดนะคะ
เขาว่าหนีกูมา กูเลยมาตามกลับไง
นี่ใครหนีพูดให้รู้เรื่องด้วย
ก็พี่ไงหนีเลิฟมา ไม่รับรักแล้ว แถมยังไม่รับสายอีก ไลน์หาก็ไม่ตอบ ไปหาก็ไม่เจอในไลน์ชะมัดเลย
ก็บอกว่าไม่ได้คิดอะไรไง
รู้แล้วค่ะว่าไม่ได้คิดอะไร แต่เดี๋ยวจะทำให้คิดเองค่ะ
นี่เลิฟ
ฮะ เลิฟก็เลิฟพี่เรนเหมือนกันนะ เอาพี่เรนไปไหนรอเลิฟไม่ดิ
มึงนั่งตรงนี้เลย นั่งเลย นั่งลง
ทำไมมึงมีอะไร
มึงจะไปแกล้งพี่เขาทำไมวะ
กูไม่ได้แกล้ง กูจริงจัง แต่พี่เขาก็ดีนะไม่ชอบกู
กูถามจริง มึงดูไม่ออกจริงเหรอ
เรื่องอะไรวะ
คือเขาไม่ได้ไม่ชอบเว้ย เขาแค่กลัว
กลัวกลัวนะ
เออ
ทำไม กูดูเป็นมิจฉาชีพเหรอ
ไม่ใช่เว้ย แบบ คือถ้ามึงอยากคบกับคนที่จริงจังนะ มึงก็ควรจะจริงจังแล้วก็ทำตัวเองให้โตกว่านี้ แบบจริงจังอะมึง
ยังไงวะ
ติดตามชม Unlock Your Love รักได้ไหมยัยตัวร้าย ทุกวันพุธเวลา ห้าทุ่มตรง ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า